สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกงส้มนะคะ แกงส้ม มะละกอกับหัวไชเท้านะคะ แล้วก็ใส่กุ้งนะคะ มาดูส่วนประกอบกันนะคะ จะมีปลากระป๋องนะคะ แล้วก็กุ้ง อันนี้ก็จะเป็นมะขามเปียกนะคะ เอามาล้างให้สะอาดแล้วก็มาแช่น้ำ นี่ก็จะเป็นกะปิค่ะ จะมีกระเทียม กระชาย ตะไคร้ อันนี้เกลือ พริกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหอมนะคะ ใช้หอมแขก ไม่มีหอมแดงนะคะ ก็ใช้หอมแขกแทนค่ะ นี่ก็จะเป็นหัวไชเท้า แล้วก็ มะละกอนะคะ แล้วก็จะมี ดอกคะน้าเหลือนิดนึงนะคะ ในตู้เย็นก็มาแกงนะคะ เดี๋ยวเรามาโขลกกันเลยนะคะ ตอนนี้พี่หอมตำน้ำพริกเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะใส่กะปินะคะ จะใส่กะปิประมาณนี้เลยนะคะ แกงส้มใส่กะปิเยอะหน่อย ตอนนี้ขาตั้งกล้องพี่หอมไม่ดีนะคะ พี่หอมจะใช้มือถือนะคะเนี่ย เอามืออีกข้างถืออีกมือข้างตำนะคะ ก็ จะโขลกให้กะปิ เข้ากับน้ำพริกนะคะ ภาพมันอาจจะไหวมากนะคะเนี่ย งั้นก็จะใส่ปลากระป๋องนะคะ จะใส่ปลากระป๋องลงไปโขลกเลย ก็ประมาณนี้นะคะ โขลกปลากระป๋องได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะพี่หอมจะตักใส่หม้อแกงเลยนะคะ ในหม้อก็เตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ ส่วนหนึ่ง ใส่แล้วก็คนนะคะ แล้วก็ยก มาตั้งไฟเลยนะคะ เปิดไฟให้น้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเรามาดูกันอีกทีนะคะ ตอนนี้น้ำแกงก็เริ่มจะเดือดแล้วนะคะ จะใส่ พี่หอมจะใส่ผักแล้วนะคะ มือนะคะ ใช้มือเลยวันนี้เพราะว่า ขากล้องไม่ดีนะคะ ใส่ผัก ใส่ผัก ว่าจะแกงน้อยๆนะคะเนี่ย ก็ได้หม้อหนึ่ง เป็นคนมือหนักอะทำอะไรน้อยๆทำเล็กๆกับเขาไม่ค่อยจะเป็น ก็แกงส้มนะคะ มาเหลือก็เอาไว้อุ่นเอาอย่างนั้นอะ ตอนนี้เราก็ปล่อยให้เขาเดือดก่อนนะคะ จะมีกะหล่ำปีเหลืออยู่หน่อยนะคะ พี่หอมก็เอามาใส่ แกงส้มนี่ผักอะไรก็แกงได้นะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ผักเขาเปื่อยกันนะคะ แกงส้มเนี่ยต้องผักเปื่อยกันนะคะ ถึงจะใส่ พวก ของเปรี้ยวนะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะ ถ้าใส่ของเปรี้ยวลงไปเนี่ย เขาจะเป็นรัดเลยนะคะ ทำให้ผักไม่สุก ก็จะ กินผักแข็งๆเหนียวๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะ ตอนนี้เราก็แกงนะคะ เคี่ยวจนผักเขาเปื่อยแล้วนะคะ เนี่ยหัวไชเท้าเขาจะเริ่มใสแล้วนะคะ มะละกอก็ สุกแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มปรุงนะคะ จะใส่น้ำตาลนะคะ ใส่น้ำตาลไปช้อนหนึ่ง แล้วจะใส่น้ำปลานะคะ น้ำปลาขวดนี้มีแค่นี้นะคะ ประมาณ1ช้อนนะคะ1ช้อนโต๊ะเนาะ เดี๋ยวพี่หอมจะใส่ให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าพี่หอมใช้มือเดียวนะคะ อีกมือนึงก็ถือกล้อง อีกมือนึง ก็ปรุงนะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกนะคะ 1ทัพพี 2ทัพพี ใคร ปรุงนี่นะคะ ใครชอบรสไหนก็ปรุงเองนะคะ แต่พี่หอมชอบกินเปรี้ยวนะคะ 3ทัพพี มะขามนี่เป็นมะขามเปียก ที่บ้านนะคะ บ้านต่างจังหวัด ต้นที่บ้าน พี่ชายขึ้นแล้วพี่สาวเขาให้หลานเขาส่งมาให้นะคะ มันจะเปรี้ยวนะคะ มันเป็นต้นมะขามเปรี้ยวที่บ้าน โอ้ยเผ็ด พี่หอมจะใส่น้ำปลาเพิ่มนะคะ ใส่น้ำปลาเพิ่มไปนิดหน่อย ประมาณครึ่งช้อนนะคะ ครึ่งช้อนแกงนะคะ เราปรุงรสแล้วเราก็ชิมนะคะ ใครชอบรสไหนก็ตามรสลิ้นรสปากของแต่ละครอบครัวนะคะ ใครชอบเปรี้ยวก็เติมเปรี้ยวนะคะ สุดท้ายพี่หอมจะใส่กุ้งนะคะ กุ้งนี้ก็เอาแช่ตู้เย็นไว้นะคะ มันอยู่ในตู้เย็นนาน ก็มาทำความสะอาดนะคะ ใส่กุ้งลงไปก็สักพักหนึ่งนะคะ คน กุ้งนี้เขาสุกไวมากนะคะ แล้วก็ปิดไฟได้แล้วค่ะ แกงส้มนี้ยิ่งเคี่ยวนะคะ ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันนะคะ จากนั้นเรามาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ แกงส้มเนี่ยต้องน้ำเยอะๆหน่อยนะคะ ไว้ซดน้ำ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้ม หัวไชเท้า กับ มะละกอนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไปขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ